เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์อำเภอกุยบุรีนะครับ ในชุดจะมี เครื่องมือตัดโซ่สเตอร์รุ่นงานหนักนะครับ อันนี้ made in งาน made in Thailand นะครับ แล้วก็ ชุดประแจตั้งวาล์วนะครับ เบอร์ 8 เบอร์ 9 แล้วก็ฟิลเลอร์เกจ26 ใบนะครับ แล้วก็ แกนต่อบดวาล์วตัวนี้จะใช้กับ สว่านมือนะครับ แถมกากเพชรเป็นหนึ่งกระปุกนะครับ อันนี้แกน 5 มิลนะครับ แล้วก็มีตัวหนอน ไปด้วย1ตัวแล้วก็น็อต1ตัวนะครับ แล้วก็บล็อกเขี้ยวถอดน็อตยึดช้ำคลัตช์ นี่จะเป็นแบบเขี้ยวนอกนะครับ1ชุดนะครับ3เบอร์ สินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ ส่วนเครื่องมือพิเศษที่ใช้ซ่อมรถยนต์รถจักรยานยนต์ สอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาสูบทำวาล์ว แบบจับปาดฝาสูบ แกนปาดบาก สั่งทำตามตัวเลขที่ลูกค้าต้องการได้เลยครับ อันนี้จะเดินทางวันนี้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ
ตนเองเนี่ยโมโหและทะเลาะกับน้องสาวคนนี้เนี่ยมาตลอด จนล่าสุดนะตนเองนั้นไปคุยครั้งหนึ่งน้องสาวก็ไม่ยอม